สวัสดีค่ะวันวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในรายการ
บี เอ็ม Talk Show
โชว์ วันนี้ดำเนินรายการโดยลิต้าค่ะ
โอเนียนค่ะ
วันนี้เราอยู่ในงานอะไรคะ
เราอยู่ในงาน BM Open House สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
วันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศในงานกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างไปกันเลย
ค่ะ วันนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันที่ครัวบ้านครูศิลป์ค่ะ
ครัวบ้านครูศิลป์ค่ะวันนี้เราจะมาดูข้างในกันนะคะ ว่ามีของอะไรเด็ดขายกันบ้างไปกันเลย
ไปกันเลย
แซ่บซ่านค่ะ
ขายอะไรคะ
ขายส้มตำค่ะ ส้มตำนะคะ ตอนนี้เราเหลืออยู่แค่เมนูเดียวก็คือตำอะไรเนี่ยขนมจีนใส่แคบหมูค่ะ
ขายดีไหมคะ
ขายดีมากค่ะ ไม่รู้จะดีแบบไหนแล้วกัน
ได้ข่าวมาว่าตอนเช้านี่ขายได้เป็นพันเลยใช่ไหมคะ
สัมภาษณ์คนนี้แหละค่ะ ถ้าเป็นพันนะคุณครูขายอย่างเดียวมือตำอันนี้มือตำนู้นมือเก็บ
อืม ใครบอกได้เป็นพันเขาได้เป็นแสนเลยค่ะ
เงิน
โอ้โห
โอ้โหได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ได้เป็นแสนเลย
แสนสาหัสนะคะ
เอาไปหนึ่งมุกนะคะ ขายแค่ส้มตำเหรอคะ
อ่ามีลูกชิ้นค่ะ แล้วก็ข้าวอะไรนะข้าวไข่เจียว
อ๋อ
อ่า ได้มาชิมแล้วนะคะ
ยังไงสิ ยังไงสิ
ลองเลยค่ะ
อันนี้อันนี้เหลือหนึ่งชุด
อันนี้ไม่ต้องจ่ายนะคะ คุณครูให้มาค่ะ
ชิม
นะ อันนี้สาม
ยังไงคะรสชาติ
อันนี้รอ
อร่อยค่ะ แต่ว่ามันเผ็ดนะคะ
<laughs>
คนที่ชอบกินเผ็ดน่าจะชอบนะคะ มาแวะได้ค่ะ
โอ้
ลองชิมดูค่ะ
อร่อยมากค่ะ อร่อย
อร่อยจริง ๆค่ะ
เผ็ดด้วยแซ่บด้วย แซ่บเหมือนคนขายเลยนะคะ
ค่ะ จริงค่ะ
ไปแล้ว
ไอคนขายแซ่บมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่มา
มีอะไรจะบอกไหมคะ ไม่มีนอกจากคำว่าอร่อยนะคะ
งั้นเราไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ
ไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับซุ้มคณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
วันนี้เราจะมาถามสอบถามครูในซุ้มนะคะ ว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้สนุกมากเลยค่ะ เด็กเล่นกิจกรรมกันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
เป็นซุ้มเกี่ยวกับอะไรคะ
เออจะมีผลงานโชว์นะคะ แล้วก็จะมีลูกโป่งสื่อรัก แล้วก็จะเป็นเกมบิงโกค่ะ
เด็กเอ่อนักเรียนที่มาหรือเด็กที่มาเข้าซุ้มเยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะ คือคืนอันนี้ก็เป็นพักกลางวันก็เลยแบบว่าจะเบาบางนิดนึง แต่เมื่อเช้าคือเยอะมากเลยค่ะ
แล้วคุณครูคิดว่าอ่าบรรยากาศใน Open House นี่เป็นยังไงบ้างเหรอคะ
โอ้คือคืนมากเลยค่ะ เด็กดูสนุกสนานกันมากเลยค่ะ
อยากให้ปีหน้ามีอีกไหมคะ
โอ้ต้องมีอยู่แล้วค่ะ กิจกรรมดีๆแบบนี้
แล้วไงก็ขอโปรโมทโปรโมทซุ้มหนึ่งประโยคค่ะ
อ่ะ เชิญนักเรียนนะคะ ทุกคนนะคะ มาเที่ยวซุ้มคณิตศาสตร์นะคะ บิงโกได้ของรางวัลเยอะแยะมากเลยค่ะ แถม ลูกโป่งสื่อรักเอาไว้บอกรัก คนที่เราแอบรักอยู่ก็ได้นะคะ
นี่ขอคำคมหนึ่งคำคมค่ะ
เอ่อเรียนคณิตนะคะ สอนให้แต่คิดในใจนะคะ ไม่เคยคิดนอกใจเลยค่ะ
งา
นี
ขอบ่คุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ลบยี่สิบสี่เห็นผู้การเลยนะครับอ่าเจอไหมเจอไหม ยี่สิบแปด ต่อไปเลยตามมาติด
ไม่มี ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเฟรมครับ
ชื่ออ้ำครับ
อ่าวันนี้รู้สึกยังไงคะ ร้อนไหม
ก็ตอนเช้าก็เย็นครับ ช่วงนี้ก็ร้อนๆหน่อยครับ
ขายได้เยอะไหมคะ
เยอะครับ เยอะมากเลย นี่ครับ
ครับ เอาเอาให้คนขอทานหลายคนได้อยู่พี่
น้องอ้ามได้เงินเข้าบัญชีบ้างไหมคะ
ดูก่อนครับแต่แบบอาจจะไม่หยิบเล็กๆน้อยๆพี่ผมไม่รู้ครับ
แอบหยิบเล็กหยิบน้อยของร้านเหรอคะ
เปล่าครับพี่พูดเล่นครับไม่มีครับ
เฮ้ย มีกั๊กตังไปปะเนี่ย
ไม่มีครับ ไม่มีครับ มีแต่อ้ำครับ เอาไป
กลัวครับ
อยากให้ให้ขอคำคม ขอคำคมหนึ่งคำสำหรับวันนี้
โอ้โห
ขอแบบเสียวๆอ่ะ จีบสาวก็ได้อะไรเงี้ย
คิดอยู่คิดอยู่คิดไม่ออก
เอ้ยคิดไม่ออกเลยพี่
อ่ะถ้านึกไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ อยากจะสอบถามว่าบรรยากาศในงานเนี่ยสำหรับเราแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
ร้อนครับ
ร้อนอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ
มีไปมีไปเข้าบูธเข้าฐานหรือแบบเดินเที่ยวอะไรบ้างไหม
ก็
มีครับ แล้วก็เดินหาของกินครับ แล้วก็ดูกิจกรรม
เออโอเค งั้นก็ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับตลาด
ค่ะ ตลาดนัดชิวๆ feel เด็กบางค่ะ
วันนี้ ร้านแรกนะคะที่เราจะมาสัมภาษณ์วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็โอเคนะ มันก็สนุกดี แล้วก็ได้ขายนู่นขายนี่ด้วย ได้เล่นกับคนอื่นมันก็ว้าว
ร้านนี้ขายอะไรบ้างคะ
วันนี้ขายเป็นข้าวเกรียบใบไม้กับกุ้งค่ะ
อยากโปรโมทร้านไหมคะ ขอคำคมโปรโมทร้านหน่อยค่ะ
คนกินก็ตาย คนขายก็ไม่รอด
โอ้โห
แต่อร่อยนะคะ ชิมได้ ชิมฟรี เพราะพรุ่งนี้ไม่มีอีกแล้วหมายถึงเขาไม่มีพรุ่งนี้อีกแล้ว
ฮะ อ๋อ
อ๋อ ยังไงคะ
มีอยู่ในคุก มีชีวิตอยู่ในคุกต่อ
โอเค
แล้วอยากจะถามว่าขายดีบ้างไหมคะ ตั้งแต่เช้ามาเปิดมาเลยเนี่ยค่ะ
คิดว่าตอนแรกมันจะไม่ดี เพราะว่าแบบเราเตรียมของช้ามาก แล้วก็แบบเราต้องวิ่งไปนู่นฝนก็ตกอีกนี่ก็เลยใจแป้วแล้วอ้าววันนี้ขายไม่ได้แน่ แต่ว่าปรากฏว่ามันขายได้ขายออกเยอะด้วย แล้วก็นี่ทำจนจะหมดอยู่แล้วแต่แล้วก็คนนู้นคนนี้มาซื้อมาซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบปริ่มใจถึงแม้แค่ทอดมันก็ตาม
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับร้าน ร้าน ร้านชื่อว่าอะไรคะ
น้ำส้มปั่นค่ะ
อ๋อ แล้วขายราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
แก้วใหญ่ยี่สิบแก้วเล็กสิบบาทค่ะ
แล้วอยากถามว่าขายดีบ้างไหมคะ
ดีค่ะ ขอคำคมให้ร้านหนึ่งคำคม
โอ้หมอแม่ค้าสวยแล้วกันค่ะ
โอ้แม่ค้าสวย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้เรามาอยู่กับร้านอะไรอะ
ร้านอะไรอ่ะ
คอนด็อกนะคะ เห็นปิดแล้ว มาสอบถามกันทำไมถึงปิด
พอดีว่าขายดีค่ะก็เลยปิดแล้ว
โอ้ขายด
อืมขายดียังไม่ทันได้ซื้อกินเลยนะคะ
ี ใช
ก็ปิดแล้ว
่
อันนี้หมดตั้งแต่กี่โมงแล้วคะเนี่ย
กี่โมงน่าจะประมาณเที่ยงเที่ยงมั้งคะเที่ยงเที่ยง
อ๋อ อืมหมด
ขายไม้ละเท่าไหร่คะ
มีสี่ราคาค่ะ
นี่นะคะรู้เลยทำไมขายดี
ราคา ใช่
โอ้
ราคาจับต้องได้แต่ว่าหมดเร็วมากเลยนะคะปิดแล้ว
อด ค่ะงั้น
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ค่ะคุณครูชื่ออะไรบ้างคะ
ครูพิธาค่ะ
ครูจุธาพรค่ะ
วันนี้ครูไปซุ้มไหนมาแล้วบ้างคะ
อ๋อครูก็ไปตรงฝั่งกลุ่มสาระนะคะ ก็ไล่ตั้งแต่สาระวิทย์ยาวจนไปถึงสาระคณิตศาสตร์
แล้วส่วนครูไปซุ้มอะไรมาแล้วบ้างคะ
ไปเหมือนกับครูพิธาเลยค่ะ กลุ่มสาระแล้วก็วนมาซุ้มเด็กๆค่ะ แล้วก็ขึ้นอบจแล้วก็ไปโดมด้วยค่ะ
ไปหลายที่มากเลยนะคะเนี่ย
วันนี้อาหารอะไรแบบถูกปากเป็นพิเศษไหมคะ
ส้มตำเลยลูก ส้มตำดีมากเด็ดมาก
ส่วนของครูยังไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะ กินไปแค่น้ำโค้กค่ะ
อืม
รีวิวรีวิวบรรยากาศในวันนี้สามคำค่ะคุณ
เยี่ยมมาก ๆ
สนุกมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับชุดคอสเพลย์นะคะ วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
แต่งตัวเป็นกุละค่ะ เป็น VTuber ค่ะ
สาวเล็กตัวน้อยน่ารักเวอร์เป็นไงคะวันนี้
อืมเหรอ
ก็วันนี้ก็ร้อนค่ะ ร้อน ร้อนมาก
เออไปบูธไหนมาบ้างแล้วคะ
เออส่วนตัวอยู่ซุ้มศิลปะค่ะ
รู้สึกยังไงกับวันนี้คะ
ก็ อืมก็ enjoy อยู่แต่ว่ามันมันร้อนเกินไป แล้วก็มีฝนตกด้วยช่วงช่วงเช้าเช้ามันก็เลยให้รู้สึกว่าไม่ค่อยแบบ ไม่ได้ enjoy ขนาดนั้นค่ะ
Enjoy eating ป่ะคะ
โหยสุดๆ
นี
enjoy eating มาก
่
ขอสามคำให้กับวันนี้ค่ะ
ร้อนจังเลย
ร้อนจังเลย มันเป็นเรื่องจริงนะคะ
แล้วก็มันก็เลยแบบร้อนกว่าเดิมด้วย
แต่แต่งตัวน่ารักจริงนะคะ
สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโอปอครับ
เอ่อ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนเก่า
ก็สนุกดีครับรู้สึกโรงเรียนพัฒนาไปเยอะมากหลังเราเรียนจบ
แล้วได้กินอะไรไปหรือยังคะ
กินไปนิดหน่อยแล้วครับผม
อืม
ขอสามคำให้กับวันนี้ค่ะ
ก็สุดยอดมากครับผม
สุดยอดมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม
เขาไหวหรือเปล่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
เราอยู่กันที่กิจกรรมทักษะวิชาการด้านดนตรีนะคะ
นี่นะคะ
ก็มีคนร้องเพลงเยอะมาก
ใช
แล้วคน่ดูนะคะ เยอะจริงๆเลยนะคะเนี่ย
เป็นโฟกซองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะยังไงดีซิ
เราต้องไปสอบถามคนนั่งฟังเพลงแล้วแหละค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ
ใช่
ทุกคนดูอินกันมาก
ใช่
ดูเยอะจนจริงๆเลยนะคะ
ใช่เยอะจริงค่ะ วันนี้นะเดี๋ยวไปตามเขาไปดูกันเลยค่ะ
ค่
ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับน้องต่างโรงเรียนนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนนท์ค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
เบญจศึกษา
เบญจศึกษาวันนี้รู้สึกยังไงคะบ้างคะที่ได้มานั่งฟังเพลง
ก็สนุกค่ะ
ค่ะ
เอ่อขอสามคำให้กับวงดนตรีนี้
พอดีค่ะ
เพราะดีค่ะนะคะ
ขอดีค่ะ นี่คือคือคำสั้นๆคือแบบความภาคภูมิใจของน้องแล้วนะคะงั้นขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ครับผม
หันกล้องหากล้อง
ขอไม้จ่อปากสองอันเลยได้ปะ
ครับผม
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะมานั่งฟังเพลง
ก็เพลงเพราะดีครับสนุกดีคนเยอะดีครับ
วันวันนี้เอ่อถาม
วันนี้ได้กินอะไรมาบ้างหรือยังคะ
กิน corn dog มาแล้วครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ของอะไรอ่ะ
มีแค่ corn dog อย่างเดียวเหรอคะที่อร่อย
ครับกินกินแค่อย่างเดียวครับวันนี้วันนี้แค่อย่างเดียวครับ
จริงเหรอคะ อืม
มีสาวสวยๆให้มองไหมคะ น้องๆจากโรงเรียนอื่น
มีอยู่ครับ
มีถูกตาถูกใจสักกี่คนคะ
เนอะ
จำไม่ได้ครับเยอะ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 
เออเยอะเกินเลยเหรอคะ
เกินไปนะบางทีอะแล้วขอสามคำให้กับวันนี้หน่อยค่ะ
ร้อนร้อนร้อนครับ
นี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนทครับ
แล้ววันนี้ไปกินอะไรมาบ้างแล้วคะ
กินวาฟเฟิลร้านนี้ครับร้านตรงร้านทางเข้าอ่ะ
ร้านที่เป็นผู้ชายตัวดำๆที่ชื่อน้องแม็กซ์ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่า อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
บรรยากาศในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ร้อนนิดหน่อยครับ
ขอสามคำสามคำให้กับวันนี้ค่ะ
สุดจริงมากอะไรวะ
<laughs>
อ่า
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับงาน บีเอ็ม Open House วันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะ
บีเอ็ม Open House
งั้นเราขอจบรายการ
ใช่
บีเอ็ม Talk
บีเอ็ม Talk Show
ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย